ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเรานะ สาระของฟรี limited ซึ่งจะเป็นของฟรีนี้เลยนะทุกคน ซึ่งเราจะบอกเลยว่ามันมีเยอะมากแถมมันมีท่า emote ด้วยนะทุกคน ซึ่งของฟรีชิ้นนี้มาจากหนังเรื่อง m3gan นะทุกคน m3gan ภาคสองเลยนะทุกคน สองจุดศูนย์ นะทุกคน ซึ่งนี่เลยเรากำลังเนี่ยใส่อยู่นะทุกคนเรากำลังใส่อยู่นะ เนี่ยมันก็จะหน้าตาอย่างนี้เลยแต่เราสงสัยมากเลยทำไมมันตัวแบบตัวฟีบขนาดนั้นนะทุกคนโอเค ไปดู map กันเลยว่าเราต้องทำแบบไหนบ้างโอเคทุกคนการเข้า map piggy มานะกดตรงนี้เลยกดคำว่าใช่และทุกคนการรอนะทุกคนนี่เลยมันก็จะเข้าลิฟต์นะทุกคน รอแป๊บนึง พอทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วใช่ไหมทุกคนให้ดูนะการรอให้ map เนี่ยมันโหลดก่อนนะทุกคนตอนนี้ map เราคือแบบค้างมากเลยทุกคน ให้ <laughs> ดูนะการเดินมาตรงนี้นะทุกคน มาตรงที่แบบว่ามันมีลิฟต์นะทุกคนโอ้ยค้าง มาตรงนี้มาตรงนี้ ซึ่งทุกคนอยากจะเล่นกับเพื่อนหรือคนเดียวก็ได้นะทุกคน นี่เลยให้ทุกคนการหาลิฟต์ที่มันมีคำว่า open อยู่นะทุกคน หรือมันมีอันที่มาแบบจับเวลาทุกคน ซึ่งวันนี้เราขอเล่นกับเพื่อนกันนะเพราะว่าเราเป็นคนที่ขี้กลัวนะทุกคนโอเค แล้วพอทุกคนเข้ามาในห้องใดห้องนึงนะทุกคนให้ทุกคนการรอเวลาจนกว่าเวลามันจะหมดนะทุกคน ซึ่ง quest ของเราก็คือทุกคนต้องประกอบร่าง m3gan ให้เสร็จสมบูรณ์นะทุกคน พอทุกคนเนี่ยเข้ามาแล้วใช่ไหม แล้วเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะ อุ้ยใครบังเนี่ย <laughs> เนี่ยนี่เลย m3gan เนี่ยก็จะพูดนะว่าเออเราต้องทำอะไรบ้างนะทุกคนซึ่งแนะนำเลยนะทุกคนถ้าสมมติว่ามันมีอ่าตัวเลือกให้ทุกคนการเลือกนะทุกคนให้ทุกคนการเลือกอันหน้าสุดเลยนะทุกคนเพราะว่าถ้าทุกคนเนี่ยเลือกอันหลังๆเนี่ยมันจะเด้งออกจากเกมเลยนะ พอทุกคนเนี่ยทำการกดตรงอันนั้นเสร็จเลยนะทุกคนให้ทุกคนทำการรอแป๊บหนึ่งนะทุกคนจนกว่าประตูเนี่ยมันจะเปิดนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะนี่เลยประตูมันเปิดเลยนะทุกคนให้ทุกคนการออกไปได้เลย พอทุกคนเนี่ยออกมาแล้วใช่ไหมทุกคนมันจะมีเอ่ออันนั้นอ่ะไม่แน่ใจว่ามันคือซอมบี้หรือเปล่านะทุกคนแต่เราแนะนำให้ทุกคนการหยิบอันนั้นอิฐนะทุกคนเห็นไหมมันมีอิฐอยู่ใช่ไหมทุกคนหยิบไปได้เลยแล้วก็ถ้าสมมติว่าซอมบี้ตัวนั้นมันจะเข้าใกล้เราเนี่ยให้ทุกคนการขว้างไปตรง ไหนก็ได้นะทุกคนให้มันสลบนะทุกคนเพราะไม่นั้นมาเนี่ยจะมาทำร้ายเราหรือทุกคนเนี่ยไม่ต้องจำเป็นต้องขว้างอีกก็ได้นะทุกคนแค่เข้าห้องใดห้องหนึ่งนะทุกคนมันก็ไม่มาแล้วนะทุกคนแต่มันต้องรอนะทุกคนจนกว่ามันจะออกไปจากนอกประตูเรานะทุกคนซึ่งถ้าทุกคนอยากเปิดประตูเนี่ยให้ทุกคนการกดตรงเท้าแมวได้เลยนะทุกคนแล้วมันก็จะเปิดประตูให้นะทุกคนซึ่งเราเนี่ยเพิ่งเล่นด่านนี้นะทุกคนเลยอาจจะงงนิดหน่อยนะทุกคน ซึ่งตรงนี้เราตุยนะทุกคนเพราะว่าอยู่ดีมันมีอันตัวนี้ทุกคนซึ่งตัวนี้ทุกคนให้ดูนะการหลบไปนะทุกคนไม่นำมาอาจจะโจมตีเราแบบนี้ก็ได้นะทุกคนมันจะมีที่หลบอยู่นะทุกคน ซึ่งเราจะบอกเลยว่าตัวนี้มันเร็วมากเลยนะทุกคนเนี่ยมันจะมีที่หลบแบบนี้นะทุกคนให้ดูนะการหลบไปได้เลย ตรงนี้ให้ทุกคนนะการเลือกตัวหน้าเหมือนเดิมนะถ้าสมมติว่า m3gan เนี่ยเอออยากตอบคำถามเราอะไรอย่างนี้ทุกคนให้ดูนะการเลือกตัวหน้าเหมือนเดิมนะซึ่งตรงนี้เราตุยนะเราก็ทำการเริ่มใหม่หมดเลยนะทุกคนนี่เลย ซึ่งอันนี้เราได้ทำการกดเข้าเกมมานะทุกคนกดเข้าเกมใหม่ซึ่งไม่ใช่เข้าลิฟต์ใหม่นะโอเคมา โอ้ยเมื่อกี้คือแบบงงมากเลยทุกคนตอนที่แบบว่าเราเล่นนะทุกคน ซึ่งถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยเห็นมันวิ่งเนี่ยให้ทุกคนการวิ่งวิ่งตามมันทันทีเลยนะทุกคนห้ามลังเลนะทุกคนเพราะว่ามันนะมันจะช้านะทุกคน เพราะว่าตัวนั้นมันวิ่งเร็วมากเลยทุกคน ซึ่งอันนี้คือเราเนี่ยตุยไปนะทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยเออรอให้มันวิ่งไปยาวๆก่อนนะทุกคน แล้วเราก็จะวิ่งตามนะทุกคนจริงๆเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องทำการอ่าวิ่งตามหลังมันทันทีเลยนะทุกคน เพราะไม่นานมันอาจจะเป็นแบบนี้เลยตามเราเลยนะทุกคนนี่เลยเราเนี่ยการจะวิ่งเข้าซอกอยู่นะทุกคนแต่อยู่ดีมันก็แบบนี้เลยทุกคนเราเนี่ยก็ตุยไปเลยทุกคนเราก็เลยต้องทำการเริ่มเกมใหม่เลยนะ ซึ่งอันนี้เราขอปรับคลิปให้มันเร็วขึ้นนะเพราะว่าคลิปจริงเนี่ยคือมันแบบประมาณ สามสิบ เกือบสี่สิบ นาทีได้เลยนะทุกคน ซึ่งถ้าดูเนี่ยไม่อยากดูแบบเร็วๆเนี่ยก็สามารถปรับได้นะทุกคน ซึ่งถ้าสมมุติว่าฉากวันไหนที่แบบว่ามันไม่แบบ มันช้าเกินหรือมันแบบมันไม่ต้องจำเป็นอะไรเนี่ยก็เราขอตัดออกนะทุกคน ก็ให้ทุกคนทำการดูไปนะ ซึ่งตรงนี้อ่ะทุกคนให้ทุกคนการหยิบกุญแจมาตรงล็อกเกอร์นะทุกคนแล้วก็มาไขตรงนี้นะ ตรงนี้คือพื้นสะพานมันแตกนะทุกคน มันก็จะแตกแบบนี้เลยทุกคนนี่เลยมันแตกไปเลยนะทุกคน ซึ่งอันนี้อ่ะทุกคนให้ดูในการดูแผ่นกระดาษนะทุกคน ตรงที่มันจะอยู่ข้างๆข้ามบันไดนะทุกคน ซึ่งมันก็จะบอกกันว่าเราเนี่ยต้องทำการปรับน้ำตามที่เขาเนี่ยกำหนดในแผ่นกระดาษนะ ซึ่งในแผ่นกระดาษของเราเนี่ยมันก็จะบอกอยู่นะว่าตัว C อ่ะสองขีดตัว B สามขีดตัว A สามขีดเหมือนกันนะทุกคน ซึ่งเราจะบอกเลยว่าของเรากับของทุกคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนอยากปรับน้ำให้ทุกคนการกดปุ่มนะทุกคนโดยใช้เท้าแมวกดนะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนอยากปรับน้ำเสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนการมากดตรงนี้นะทุกคน ให้มันเป็นสีเขียว ซึ่งเราบอกไปเลยนะว่าถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยกดเหมือนกดปรับน้ำไม่ทันเนี่ยมันก็จะท่วมนะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยกดปรับเสร็จแล้วให้ทุกคนการมาเปิดตัวตรงนี้นะทุกคน ซึ่งอันนี้ทุกคนเนี่ยสามารถมาเก็บได้นะทุกคน มันเป็นเหมือนเป็นเครื่องรักษาทุกคน เหมือนว่าทุกคนหน้าจอสีแดงแบบนี้ให้ทุกคนการกดลงเครื่องรักษานะทุกคน มันก็จะหายหน้าจอสีแดงนะ ซึ่งตรงนี้ให้ทุกคนการเก็บไปได้เลยนะ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนแบบยังไงอะเราเนี่ยต้องไปประกอบตุ๊กตา m3gan นะทุกคน ซึ่งเนี่ยมันต้องจำเป็นมากๆเลยนะทุกคนนี่เราบอกว่ามันต้องจำเป็นมากเลยนะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนให้ทุกคนกันดูตามคลิปไปได้เลยนะว่าเราต้องไปทางไหนบ้างนะทุกคน ซึ่งทุกคนเห็นตามตรงนี้ได้ไหมทุกคน อันนี้อ่ะประตูอันนี้เลยนะทุกคนที่มันจะมีตัวที่วิ่งไวอ่ะทุกคน ซึ่งให้ทุกคนการเปิดล็อกเกอร์ตรงนี้นะทุกคนแล้วก็หยิบไขควงมานะทุกคนและทุกคนการเดินตามเรามาได้เลยนะทุกคน ให้ทุกคนการมาเปิดประตูตรงนี้นะทุกคน และให้ทุกคนการไขน็อตอยู่นะทุกคนโดยใช้อุ้งเท้าแมวนะทุกคนและให้ทุกคนการเปิดได้เลยนะทุกคน ให้ทุกคนการย่อแล้วก็เปิดนะทุกคน ตรงนี้อ่ะทุกคนทุกคนยังจำได้ไหมที่เราบอกว่ามันต้องหลบนะทุกคน ซึ่งเราก็บอกแล้วว่าวิธีหลบเนี่ยมันต้องทำยังไงนะทุกคน นี่เลยเราก็จะหลบไปนะ นี่เลย m3gan ก็จะตอบคำถามนะเราก็เลือกตัวหน้าเหมือนเดิมนะ เฮ้ยทำไมมันวิ่งไปเร็วมันวิ่งไปไวจัง โอเคลบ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  เราไม่ทันตอนนี้คือแบบหวาดเสียวด้านหลังมากเลยทุกคนโอเคพอทุกคนมาถึงตรงนี้ให้ทุกคนการเลี้ยวขวามานะและให้ทุกคนการเก็บหัว m3gan ตัวนี้ได้เลยนะทุกคนเก็บได้เลย และให้ทุกคนการเปิดอันนี้นะทุกคนแล้วก็ทำการย่อนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ให้ทุกคนการดูได้เลยว่าเราต้องไปทางไหนบ้างนะทุกคน พอทุกคนเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมทุกคนให้ดูการเปิดประตูตรงนี้นะทุกคน และนี่เลย m3gan ก็จะตอบคำถามอีกแล้วนะทุกคนแล้วก็เลือกตัวหน้าไปนะให้ดูละกันเดินมาตรงนี้นะทุกคนเปิดล็อกเกอร์หยิบกุญแจอันที่แบบว่าอันใหญ่นะทุกคนซึ่งถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยถืออิฐอยู่เนี่ยให้ดูละกันสลับเป็นกุญแจนะโดยการกดตรงนี้ ทุกคนเนี่ยไขมาแล้วใช่ไหมทุกคนเราจะบอกว่าทุกคนระวังสัตว์ประหลาดตัวนี้ด้วยนะทุกคนซึ่งอันนี้คือเราตุยนะทุกคนเพราะว่าเราหลบไม่ทันนะทุกคนเฮ้ยเราต้องเริ่มใหม่เลยทุกคน ซึ่งตรงนี้เราขอปรับให้มันสว่างขึ้นนะเพราะว่าของจริงเนี่ยคือมันมืดมากเลยทุกคน ซึ่งตรงนี้คือเรากำลังหลบเอ่อสัตว์ประหลาดอยู่นะทุกคนซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนแบบยังไงตะขาบเลยเฮ้ยเราเห็นกุญแจทุกคนพอทุกคนอยากเจอกุญแจให้ดูในการหยิบโดยใช้อุ้งเท้าแมวนะทุกคน ซึ่งอันนี้คือเรากำลังเอ่อวิ่งหนีอันนั้นสัตว์ประหลาดอยู่นะทุกคนซึ่งเราจะบอกเลยว่าตอนที่เราเล่นจริงอะคือมันตื่นเต้นมากเลยแล้วก็มันน่ากลัวพร้อมๆกันเลยอะทุกคน ซึ่งอันนี้เราขออย่างเดียวคือขอให้เจอประตูสีเขียวนะเฮ้ยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วกดไขได้เลย นี่เลยและให้ดูหลังการมาเปิดล็อกเกอร์นี้นะทุกคนทุกคนเนี่ยก็จะเจอกุญแจสีแดงนะทุกคน ให้ดูหลังกันเดินไปได้เลยนะทุกคนเดินหาประตูที่แบบว่ามันเป็น ที่ปิดประตูสีแดงมั้งนะทุกคน <laughs> โอเค พอทุกคนเนี่ยมาตรงนี้ให้ทุกคนทำการเปิดล็อกเกอร์อันนี้ได้เลยแล้วก็หยิบแขน m3gan มาทุกคน หลังจากนั้นให้ทุกคนการออกจากที่นี่ได้เลยนะทุกคนซึ่งเราจะบอกเลยว่าทุกคนระวังตัวนั้นด้วยนะทุกคนสัตว์ประหลาดตัวนั้นนะทุกคน เฮ้ยน่ากลัวมากเลยทุกคน คือตรงนี้คือแบบตอนนี้คือแบบเราวางเวงไปหมดแล้วทุกคนว่าเฮ้ยมันจะมาตอนไหนหรือเปล่าหรือมันจะมาตอนแบบนี่ไงเราจะใกล้แบบนี่ไงจะใกล้ออกจากที่นี่แต่สรุปก็ไม่มีอะไรนะทุกคนแล้วก็ทำการออกไปเลยนะทุกคนพอทุกคนเนี่ยออกมาได้เลยใช่ไหมทุกคนแล้วก็เก็บแขน m3gan มาได้แล้วใช่ไหมทุกคนให้ทุกคนการเดินตามเรามาได้เลย ซึ่งเราจะบอกทุกคนนะว่าเมื่อกี้เราเดินมั่วนะทุกคนเราเดินวนไปวนมาทุกคนจึงแบบกว่าเราเนี่ยจะหาเจอได้คือแบบนานมากเลยทุกคนโอเคกลับมาเข้าเรื่องเปิดประตูตรงนี้เลยนะทุกคนแล้วก็กดตรงนี้เลยนะ แล้วมันก็จะประกอบร่าง m3gan ให้นะทุกคนนี่เลยได้ m3gan มาแล้ว พอทุกคนเนี่ยได้ร่าง m3gan มาแล้วใช่ไหมทุกคนให้ดูการเดินตาม m3gan ได้เลยนะทุกคนเดินตาม m3gan อย่างติดๆเลยนะทุกคนไม่นานทุกคนอาจจะหลงกับ m3gan ก็ได้นะทุกคน นี่เลย ตาม m3gan ไปติดๆเลยนะทุกคน เฮ้ย ตอนนี้คือ m3gan เนี่ยกำลังเดินไปไหนเนี่ยเฮ้ย โอเคเปิดประตูตรงนี้ เรือทุกคนเนี่ยก็จะเจอนี้เลยนะฝูงซอมบี้ แล้วก็รอให้ m3gan เนี่ยทำการเต้นแบบนี้เลยเฮ้ยเต้นแบบสายสายเออสายวู้ มา แล้วพอทุกคนเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมทุกคนให้ดูหลังการช่วย m3gan นะทุกคนโดยการ กดตรงนี้นะทุกคนนะนี่มันก็จะยกขึ้นใช่ไหมทุกคนหลังจากนั้น m3gan เนี่ยก็จะสไลด์ไปเลยนะทุกคนแล้วเราก็แบบไม่สิเม m3gan เนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยขอโทษทีนะคุณมาไม่ได้อย่างนี้ทุกคนแล้วเราเนี่ยก็จะได้เหรียญตามมาเลยนะทุกคนเป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับแบบนี้นะทุกคน map ต่อไปเนี่ยคือ map evade นะทุกคนโอเคดูหน่อยยังกดตรงนี้ก่อนเลยนะ พอทุกคนเนี่ยกดมาแล้วใช่ไหมทุกคนของเราเนี่ยอาจจะยังโหลดไม่เสร็จทีนะทุกคนโอเคดูหน่อยการกดตรงนี้เลยนะ กดตรงแชทพอทุกคนเนี่ยกดคำว่าแชทแล้วเนี่ยให้ดูหน่อยการรอให้ m3gan พูดเสร็จแล้วพอ m3gan พูดเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนให้ดูหน่อยการกดตรงคำว่าโอเค let's go เลยนะทุกคนและหลังจากนั้นให้ดูหน่อยการกดคำว่าย้อนกลับไปได้เลยนะทุกคนกดตรงทางออกนะทุกคนนะให้ดูหน่อยการกดคำว่าเข้าร่วมเกมนะทุกคน
ซึ่งวิธีการทำนั่นก็คือให้ดูรายการรอรอบพิเศษอันนี้นะทุกคน เดี๋ยวรอก่อนนะ รอบพิเศษนี้เลยนะทุกคน
Amelia's attack.
รอบพิเศษนี้นะทุกคน ซึ่งในรอบพิเศษนี้มันจะมีชิปให้เราเก็บด้วยนะทุกคน ให้ดูหลังการเก็บชิปให้ครบประมาณหกอันเลยนะทุกคน ซึ่งทุกคนเนี่ยอย่าลืมด้วยนะว่าเราเนี่ยต้องหนีจาก nest box ด้วยนะทุกคน ถ้าทุกคนเนี่ยโดน nest box เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน มันก็จะทำให้เราเนี่ยล้มนะทุกคนนะเราเนี่ยต้องรอให้เพื่อนเนี่ยมาช่วยเหลือนะทุกคน นี่เลย โอ้โหทุกคนคือแบบมันมันก็ยากเลยทุกคน แต่มันไม่ยากเท่า แบบเมื่อกี้นะคือแบบแบบเมื่อกี้คือมันยากมากเลยทุกคน โอเค ตอนนี้คือเพื่อนเราเนี่ยมาชุบแล้วนะทุกคน ซึ่งอันนี้เราไม่รู้แล้วว่าทุกคนเนี่ย ถ้าสมมติว่าทุกคนเนี่ยเก็บครบหกอันแล้วเนี่ย แล้วถ้าทุกคนเนี่ยตุยเนี่ยมันจะเริ่มใหม่หมดเลยไหม แต่เราแนะนำดีกว่าว่า ถ้าทุกคนเนี่ยเก็บครบหกอันแล้วเนี่ยให้ทุกคนการหลบไปให้ไกลๆจาก nest box เลยนะทุกคน ซึ่งถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเหมือนแบบโดนเน็ตบอกครั้งหนึ่งเนี่ยเพื่อนจะชุบได้ส่วนครั้งที่สองเนี่ยเพื่อนยังชุบได้อยู่ครั้งที่สามเนี่ยจะชุบไม่ได้แล้วนะทุกคน โอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนเก็บชิปให้ครบหกอันนะทุกคนนี่เลยเก็บชิปให้ครบหกอันนี้นะทุกคน ตอนนี้เราเหลือเราขาดอีกประมาณสองอันนะทุกคน ซึ่งตรงนี้คือเรากลัวเน็ตบอกมากๆเลยทุกคนคือแบบมันมันกลัวทุกคน พอเกมเนี่ยมันจบแล้วใช่ไหมทุกคน ให้ทุกคนกดตรงคำว่าทางออกเลยนะทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยทำการมากดคุยกับ m3gan เหมือนเดิมนะทุกคนกดตรงแชทนะทุกคนและนี่เลย m3gan ก็จะให้เหรียญตาเราเลยนะทุกคนเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะทุกคน ต่อไปคือแบบนี้นั่นเองนะทุกคนแบบที่แบบว่ามันถ่ายวิดีโออะทุกคนนี่เลยแบบนี้เลยนะทุกคน ซึ่งตรงนี้คือเราเนี่ยกำลังรอให้มันแบบยังไงอะให้มันแบบโหลดเสร็จก่อนนะทุกคน ซึ่งตรงนี้เราไม่แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยต้องปรับเอ่อให้ตัวละครของทุกคนเนี่ยเป็น m3gan หรือเปล่าแต่เราเนี่ยให้ทุกคนทำการปรับตัวละครให้เป็น m3gan นะทุกคนโดยการกดตรงชุดแล้วก็และให้กดตรงแอนิเมชันเลยนะทุกคนและให้ทุกคนการเลือกอันไหนก็ได้เลยนะและให้ทุกคนการกดถ่ายตรงนี้ได้เลย พอทุกคนเนี่ยกดถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนให้ทุกคนการกดตรงนี้ได้เลย edit strip หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะทุกคนถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะ แล้วก็ให้ทุกคนทำการกดตรงนี้ต่อเลย และให้ทุกคนทำการกดตั้งชื่อก่อนเลยนะทุกคนว่าทุกคนอาจจะตั้งชื่ออะไร พอทุกคนเนี่ยกดตั้งชื่อเสร็จแล้วให้ทุกคนทำการกดตรงคำว่า publish ได้เลยนะหรือเผยแพร่ แล้วก็ให้ทุกคนทำการรอนะทุกคน
โอเค แล้วก็แค่นี้นะทุกคน ทุกคนก็จะได้เหรียญตามมาแล้วคือมันง่ายมากเลยนะทุกคนแบบนี้คือมันง่ายมากเลย
หลังจากนั้นให้ทุกคนทำการมาแบบนี้นะทุกคน ให้ทุกคนทำการวิ่งลงมาแล้วก็มาตรงนี้นะกดตรงนี้เลย ซึ่งวิธีการทำนั่นก็คือทุกคนดำเนินการสร้างตุ๊กตาหุ่นยนต์นะทุกคนโดยการมาตรงนี้นะให้ทุกคนทำการกดด้วยอันไหนก็ได้เลยนะ พอทุกคนเนี่ยเลือกได้เลยให้ทุกคนทำการกดคำว่าติดตั้งได้เลยนะและนี่เลย ให้ทุกคนทำการกดข้ามไปได้เลยนะ กดข้ามต่อกดข้ามไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่ามันจะเสร็จนะ พอเสร็จแล้วนะทุกคนมันก็จะขึ้นอันนี้มาให้ทุกคนทำการกดรับให้หมดเลยนะทุกคน พอมันขึ้นแบบนี้ให้ทุกคนทำการกดตรงนี้ได้เลย และนี่เลยเราก็จะกดรับไปเรื่อยๆนะ ส่วนถ้า emote นี้ทุกคนทุกคนเนี่ยต้องติด top ยี่สิบ นะทุกคน มันก็คือเลเวลนั่นเองนะทุกคน ซึ่งวิธีการได้เลเวลนั่นก็คือทุกคนเนี่ยต้องทำการเต้นไปเรื่อยๆจนกว่าเลเวลของทุกคนเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นจนติด top ยี่สิบ นะทุกคน นี่เลยให้ทุกคนการมาดูตรงนี้ได้เลยนะว่าทุกคนติด top ยี่สิบ หรือเปล่านะทุกคนซึ่งวิธีการเต้นนั่นคือให้ทุกคนการมากดตรงนี้ได้เลยนะทุกคน กดตรงนี้นะ กดอันไหนก็ได้นะทุกคน ให้ตัวละครของทุกคนเนี่ยมาเต้นนะ ซึ่งให้ทุกคนทำการเต้นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าทุกคนเนี่ยจะติด top ยี่สิบ นะทุกคน โอเค ก็เสร็จก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคน ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามเราเลย หรือใครที่ไม่เข้าใจที่เราพูดก็สามารถกดตรง ซี ซี หรือ C สองตัวได้เลยนะทุกคนเพื่อเปิดสามทุกคน บ๊ายบาย